สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายยามเที่ยงนะคะ วันนี้มากับเมนูข้าวปุ้นซาว แล้วก็หอยนา ต้มหอยนา อันนี้หอยนาเด้อ บ่แม่นหอยเชอรี่ หอยนาก็น่าจะกินได้เลย มาจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ หมากัดใบไม้
กินข้าวนะครับ
พี่น้องเด้ได้อีหยังกินเที่ยงคะ
ได้การ
ได้การปะ
ได้การ เฮ้ยดูดิ
ใส่มือไหมข้าวปุ้นซาว
ฮะ
เออใช้สอบมาละตามถนัด
เอา
แซ่บไผ่บ่แซ่บ <laughs> อายแซ่บ
มาแล้วครับ
หมาก็พอหมาวุ่นวายหมาก็ได้ หมาก็อยากกินน้ำ เห็นอะไรอยู่ข้างหลังไหมฮะเห็นวะป้าอายมากินข้าวนำเออ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่แอนเคยเว้าเกริ่นไว้ว่าแอนเป็นเจ้าของร้าน โอ๊ยกินข้าวปุ้นก่อนจังเว้าแซ่บแท้อร่อย
โอ้เผ็ดได้ใจครับปลาแดกก็หอมอ่ะ
สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้ว ที่แอนเคยเกริ่นไว้ว่าแอนเป็นเจ้าของร้านตอน ปี 2557 แอนนะ กับพ่อน้องเอวานะไม่ได้เป็นเจ้าของร้านตั้งแต่แรกเด้แรกๆก็เป็นลูกน้องเขา แรกเริ่มเดิมทีนะ กลับมาแต่งงานแล้วก็ตกงานตกงานแล้วทีนี้ มีป้าแม่บ้านที่รู้จักกันเนาะเพิ่นโทรมาว่ามีฝรั่งจะปล่อยร้านจะปล่อย bar แล้วพ่อน้องเอวาเพิ่นมีเพื่อนคนญี่ปุ่นเขาเจ้าอยากได้ bar อยากทำ bar แบบนี้นะ ก็ว่าจะแบบให้เพิ่นซื้อ bar แล้วทำเป็นผู้จัดการเป็นแบบกินเปอร์เซ็นต์ไปยังสั้น แต่บัดทีนี้เดือนกุมภาเราลงไปกรุงเทพ เราก็เลยมีการนัดคุยกับเจ้าของ bar นะ เพิ่นชื่อคุณพ่อเพิ่นเป็นคนอังกฤษ ร้านเพิ่นน่ะ ชื่อร้านว่าร้านซินบิน อยู่สุขุมวิท 22 เดือนกุมภามีการนัดคุยกัน ก็ถามเพิ่นว่าเพิ่นขายในราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ทีนี้พอนัดคุยกันจริงๆ ไปนัดคุยกันในร้าน Y Connection พอแบบขออนุญาตใช้มือนะคะ
เอาไปเลย
พอข้าวปุ้นซาวเนาะใส่มือซาวเลยแล้วค่อย ขออนุญาตเว้าไปนำกินไปนำเนาะหิว มีการนัดคุยที่ร้าน Y Connection อยู่สุขุมวิท 39 หรือเท่าไหร่นี่แหละ ทีนี้พอไปคุยจริง ๆ นะ เพิ่นน่ะยังรักร้าน เพิ่นเป็นห่วงเนาะเว้าง่ายๆว่าเพิ่นเป็นห่วง เพิ่นยังบ่อยากปล่อย
กลัวร้านไปไม่รอด
ประเด็นที่เพิ่นอยากขายนะ เพิ่นมีโรคประจำตัวแล้วจะกลับไปรักษาตัวที่อังกฤษ แล้วไม่มีคนดูแลร้าน เพิ่นก็เลยอยากปล่อย แต่ทีนี้เพิ่นทำร้านมาหมดค่อนข้างเยอะแบบร้านออกสไตล์อังกฤษเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงแอนจะขึ้นรูปให้ดูว่าร้านมันเป็นประมาณไหน ค่ะ ก็มีการตกลงพูดคุยกันแบบ คือเพื่อนก็ถามว่า พวกเธอน่ะ อายุยังเด็กอยู่เลย อันสิซื้อให้ไผให้อีหยังจั่งใดนี่ก็เลยบอกว่า อ๋อ มีหมู่คนญี่ปุ่น เพิ่นสนใจอยากเฮ็ดบาร์แล้วทีเนี้ย คุณพ่อน่ะก็เลยยื่นข้อเสนอมาว่า ฉันยังไม่อยากขายร้าน แต่ฉันอยากดูผลงานของพวกเธอสองคนก่อน ว่าจะทำบาร์ได้ไหมจะทำร้านให้ไปรอดปลอดภัยอยู่บ่เพราะว่าฉันรักร้านนี้ ฉันห่วงร้านนี้มาก ถ้าฉันจะขายให้ฉันก็ต้องขายให้คนที่รักร้าน คนที่เขารักร้านเหมือนเราอย่างเพิ่นบอกประมาณนี้นะ แล้วทีนี้ แอนกับพ่อน้องเอวาก็เลยบอกว่า โอเคถ้าซั้นตกลงก็ได้ เขาก็เลยให้เฮ็ดเป็นผู้จัดการ โดย <laughs> หมากัดต้นไม้ โดยกินเงินเปอร์เซ็นต์กับเพิ่นนะ 15%แต่ว่าทั้งสองคนไม่มีเงินเดือนนะคะ แต่ว่ากินเงินเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งอย่างเก่งก็ได้ 15,000 15,000 17,000ถ้าได้มากหน่อยก็ถึง 20,000ก็มีตีง่าย ๆ ว่าสองคนผัวเมีย ได้เงินเดือนประมาณแบบ ถ้าตีเป็นเงินเดือนก็เดือนละ7-8,000แบบนี้หั้นนะ แต่ก็ทำเพราะว่า คือยังไงอะ คือแบบ ช่วงแต่งงานใหม่ๆเนาะบ่มีหยังเฮ็ด ก็เลยก็เฮ็ดก็เฮ็ดไปทำได้ถึงทำกุมภามีนาเมษาพอเดือนพฤษภาทีนี้ เพิ่นมีการเรียกคุย ไปเรียกคุยที่คอนโดเพิ่น ไปเรียกคุย เรียกคุยเรียกพ่อน้องเอวาเรียกแอนนี่แหละ ไปเรียกคุย เพิ่นก็ถามว่า เธอยังอยากได้ร้านนี้ไหมแอนกับณะก็ตอบแหละ
ไม่เอานะลูกนะ
ก็ตอบอย่างมั่นใจว่า อยากได้ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ถ้าฉันขายเงินสด ฉันขายในราคา1.2 ล้านเธอซื้อไหม ก็เลยเบิ่งหน้ากับสองผัวเมียเฮ็ดล็อกแรกก็เลยโอ๊ยพวกฉันบ่มีเงิน พวกฉันเพิ่งแต่งงานใหม่ มีเงินเก็บแค่5-6 หมื่นเอง บอกเพิ่นไปนี่เนาะ แล้วทีนี้ แกก็เลยบอกว่า เอาแบบนี้ไหมฉันมีข้อเสนอ ฉันมีข้อเสนอ มันบอกว่า พวกเธอเนี่ย หาเงินมาดาวน์ร้าน หาเงินมาวางมัดจำครั้งแรกนี่200,000แล้วพวกเธอก็ผ่อนฉันเดือนละ70,000เอาไหม ก็คิดเด้ก็คิดเพราะว่าตอนนั้นแต่งงานใหม่ๆเนาะเด็กน้อยอายุ23 23 24แต่งงานใหม่ๆบ่ได้มีเงินเก็บเป็นแสนเป็นหยังเด้เพราะว่าวัยรุ่นกำลังสร้างโต ก็คิด แต่ก็ตอบตกลงก็บ่ฮู้อิหยังเข้าฝันเข้าสิงเนาะบอกว่า
อยากลองอะครับ
ก็เลยบอกว่า เออ โอเค เดี๋ยวฉันสิหาเงินมา ตอนนั้นไปเรียกคุยประมาณวันที่ 15 พฤษภาคมนี่แหละ 14 หรือ 15 พฤษภาคม ถ้าจำไม่ผิด แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าให้โอกาสถึงสิ้นเดือนนะ แล้วเอาเงิน200,000มาให้ฉัน ฉันจะเซ็นสัญญาร้านให้เป็นของเธอ เออ ประมาณนี้แหละ เอาแล้วบัดนี้ไปตอบตบปากรับคำเขาอย่างดี หาเงินละบาทนี่ เอาทอง เอายองไปจำ เงินแต่งงานมีอยู่60,000ทองที่ตัวเองเก็บสะสมมาก็เอาไปจำ ยืมพี่อายนำนะแรกๆเลยที่ทำร้านใหม่ๆนะยืมพี่อายนะ20,000แล้วก็ยืมคนรู้จักอีก20,000ก็เก็บเก็บจนมันฮอด200,000ก็ยืมพี่ชายเพิ่นนำยืม10,000ก็หาเงิน200,000เพื่อที่จะแบบว่าไปดาวน์ร้าน อยากได้ร้านเป็นของตัวเอง อยากได้ อยากได้ความอยากได้อยากมี แต่บ่ฮู้ว่าแบบเจ้าของสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้ไปตอบตบปากรับคำเพิ่นอย่างดี อายุ23 24สิไปแบกหนี้ล้านสี่บัดทีนี้ สิ้นเดือนปุ๊บ ไปวางเงินปั๊บ แล้วทีนี้คือประเด็นเรานะ ต้องจ่ายค่าเช่าเองเดือนละ 55,000 ถึง 60,000 นะคะ จ่ายค่าเช่าเองต่างหาก จ่ายค่าผ่อนร้านเดือนละ 70,000 ทุกทุกเดือน พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ช่วงแรกนะ เครียด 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 แบบเงินสิกินข้าวสิหยังแบบคิดหนักเนาะ พากันไปพักอยู่อ่อนนุช 58 ค่าห้องมัน 2,000 2,200 ไปพักอยู่ไกลๆ เพื่อที่จะ save แบบต้นทุน เพราะว่าพ่อน้องเอวานะเพิ่นมีมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์อะไรนะ KSR
KSR
เออ ไปพักอยู่อ่อนนุช 58 เพื่อจะ save ต้นทุนเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่าย
ไม่เอาลูกไม่เอาลูก
เบิ่งลูกก็กวนกวน เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วอยู่ไกลมาก ฝนตกแดดออกฟ้าฮ้องก็ต้องมาเฮ็ดงาน มาเปิดร้านแต่บ่าย 2 บ่าย 3เฮ็ดเองทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นก็เป็นบาร์น้ำแน่ แคชเชียร์แน่ แอนก็เป็นคือกันเฮ็ดคือกันซอยกันทำหน้าที่ตรงนั้นซอยกันสองผัวเมียเฮ็ดสู้มานำกัน เมื่อได้ฝนตก แฟนก็บอกว่าเพิ่นนั่งแท็กซี่กลับเหอะแบบนี้ นี่ก็บ่นั่งกลับแต่บ่อยากเอาเปรียบกัน นี่ก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเปียกนั่นแหละกลับไปนำกัน ใช้เวลาผ่อนร้านนะเกือบ2 ปีเนาะ
ใช่
ใช่ไหมเกือบ2 ปี ใช่เกือบ2 ปี แล้ว เกือบ2 ปี แล้วทีนี้นะพูดง่ายๆว่าตอนที่ผ่อนร้านนะชีวิตบ่ได้หรูอยู่สนุกสุขสำบายเด้เป็นเจ้าของร้านที่แบบว่า
ทุกข์มา
ทุกข์ทุกข์ทุกข์แบบทุกข์แฮงแบบโอ้ยสิหาใส่เด้มันเยอะมากนะคะสำหรับเด็กน้อยอายุ 23 24 ที่ต้องแบกค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งนะไหนจะค่าลูกน้อง ไหนจะค่าเช่า ไหนจะค่าผ่อนร้าน ไหนจะค่าห้อง ไหนจะส่งแม่ แล้วแอนน่ะ ประเด็นไม่ได้บอกพ่อบอกแม่นะ ไปเอาร้านมาแรกๆเลยนะ ไม่ได้บอกท่านบ่บอกย่านเพิ่นคิดนำบอกแค่ว่าเป็นแคชเชียร์เป็นแคชเชียร์อันบาร์เบียร์เป็นแคชเชียร์ร้านเหล้าร้านบาร์เบียร์นี่นะ <coughs> ไม่ได้บอกเพิ่นว่าไปเอาร้าน ส่งตอนแอนเรียนจบใหม่ๆเนาะลูก <laughs> ตอนแอนเรียนจบใหม่ๆ คือเขาก็อยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนาะเขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเด้เพราะว่าเขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเขาก็อยากส่งเงินให้พ่อแม่ เพราะว่าตอนนั้นพ่อแม่ก็แบบอยากให้เรามีเฮือนมีซานเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เราแล้วแบบนี้หั้นน่ะแอนก็ส่งแรกแรกๆนะเรียนจบใหม่ๆนะเงินเดือนมันน้อยแอนก็ส่งให้เพิ่นเดือนละ5,000แล้วก็ค่อยขยับมาเป็น8,000แล้วก็ค่อยขยับมาเป็น10,000แต่ แอนนะแบกรับความทุกข์ไว้ผู้เดียว มีบ่มีก็ต้องหาให้ได้ก็ต้องหาให้ คือแบบข้าแต่เว้าเห็นบ่บ่ได้กิน <laughs> คือแบบมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบค่ะ
อืม
คือเพิ่นอุตส่าห์ส่งเสียเราเรียนจนจบเนาะแอนเห็นแอนวันนี้แอนจบปริญญาตรีเดะแอนจบปริญญาตรีนะคะ สาขาวิชา Computer Business แอนจบปริญญาตรีลูกกัดกัน แอนเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็อยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนาะก็ไปทำงานส่งเงินเดือนให้ท่าน ส่งทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน
โดยที่ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โดยที่แบบพ่อแม่นี่บ่ได้รู้เลยว่า ลูกนี่หาเงินจั่งใดทุกข์ยากอิหยังจั่งใดแต่ก็คือแบบเราเฮ็ดหน้าที่ลูกเนาะเราก็ส่งส่งส่งไป โดยที่แบบบ่ให้ขาดตกบกพร่อง ส่งทุกเดือน เพราะว่า <coughs> ถ้ามื้อเดือนใดขาดส่งย้านเพิ่นคิดนำว่า เออแบบ
ถูกบ่
ลูกอยู่จั่งใดกินจั่งใดแต่เพิ่นก็ถามตลอดนะแต่แบบด้วยความที่เราที่ <coughs> เป็นแบบจั่งใดล่ะบ่อยากให้พ่อแม่คิดนำก็สบายดีตายายมีเงินใช้เป็นอิหยังแบบเป็นสไตล์ตุ๊กกี้ฮัลโหลแม่บ่เฮ็ดงานเป็นเสมียน <laughs> อิหยังประมาณนี้อะนะแต่ความเป็นจริงแล้วคนที่ไปทำงานกรุงเทพนะปากกัดตีนถีบทุกคนแหละค่ะ
ผม
ไผ
กับข้าวนี่ได้กินแต่ปลาทูกับโครงไก่เนาะ
ไปพักอยู่อันอ่อนนุช 58นะ
มนุษย์เออ
ไกลไกลคิดเบิ่งว่าอ่อนนุช58กับสุขุมวิท22ไกลกันส่ำใดไกลอีหลีไกลอีหลีไกลถึงแต่ก็ยอมแบบเนาะ
ประหยัดต้นทุน
เออ ไปอยู่ห่างเทื่อแบบ เดือนใดหาหมุนเงินบ่ทันบัดนี้เครียดเดะพี่น้องผิดกันก็มีผิดกันจนที่แบบว่า โอ๊ยบ่อยากได้แล้วร้านนี้ เป็นหยังคือเมื่อยแท้เป็นหยังคือแบบ มันบ่ง่ายเลยแบบนี้หั้นนะแบบผิดกันอยู่ตลอด แล้วช่วงนั้นนะแต่งงานใหม่ๆพ่อกับแม่ก็เอาลูกเถอะแม่เอาลูกเถอะแม่โดยที่บ่รู้ว่าเราแบกรับภาระอิหยังแอนเป็นคนที่แบบว่าถ้าตัวเองยังเลี้ยงเจ้าของบ่ได้ก็บ่อยากมีลูกแบบนี้หั้นนะก็เลย ปีแต่งงานปี2ปีแรกบ่ได้ปล่อยเอาลูกเดะไม่ปล่อยเพราะคิดว่า ถ้า <coughs> เขาออกมาเราต้องเลี้ยงเขาให้ดีแบบนี้หั้นนะนั่นแหละ แล้วทีเนี้ย เมื่อเราผ่อนร้านเสร็จประมาณ 57 58 ใช่ไหมปี58หรือเปล่า ปี59ปี59ถ้าจำไม่ผิดวันเกิดแอน แอนจะผ่อนร้านหมดเสร็จสิ้นเดือนพฤศจิปี59แล้วเดือนธันวาวันเกิดแอนนะ แอนกลับมาบ้าน แล้วค่อยบอกพ่อบอกแม่ว่าบอกเพิ่นว่า เป็นเจ้าของร้าน แต่แบบบอกแบบว่าบอกให้เพิ่นช็อกเด้บ่ได้แม่นบอกดีๆเด้ บอกแบบว่า ตายายฮู้อยู่บ่ว่าเราเป็นหนี้เพิ่นล้านสี่ แม่เฮ็ดหน้าตกใจเด้แม่แอนแบบฮะอิหยังคือได้ไปเป็นหนี้เพิ่นคือแบบ คือได้เป็นหนี้เพิ่นบัดนี้หั้นนะแต่พ่อกลับถามว่า
ให้พ่อซอยบ่
ให้พ่อซอยบ่ ซอยให้พ่อนี่ซอยบ่ต้องการความช่วยเหลือเท่าใด ให้บัดนี้ให้กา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 ก
ท่านได้เว้า <laughs> ได้เว้าเบิดอยู่
ก็เลยบอกว่า โอ๊ย เป็นหนี้เบิดแล้ว เอ้ยเป็นหนี้เพิ่นน่ะ
กินบ้าง
แต่ว่าใช้เบิดแล้ว
ใช่ แล้ว
บอกแบบนี้แหละ แม่ก็เลยบอก โอ๊ยเนาะลูกเนาะเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดถึงได้ไปเป็นหนี้เพิ่นเราเป็นเจ้าของร้านนะยายเราเป็นเจ้าของร้านบาร์เบียร์ ก็เลยเปิดรูปเปิดหยังให้เพิ่นเบิ่ง แล้วเพิ่นก็เลยว่าป๊าดพิลึกเนาะใจโตนี่เนาะ <coughs> บ่บอกพ่อบอกแม่จักคำอิหยังเว้าแบบประมาณนี้เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเว้าแบบนี้หั้นนะเพิ่นเป็นห่วงแทนที่สิบอก เพิ่นก็จั่งบ่ต้องให้แบบ คือแอนน่ะส่งให้เพิ่นใช้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนส่งตลอดส่งบ่เคยขาดส่งเป็นหน้าที่ส่งเป็นสิ่งที่แบบว่า <coughs> คือ คิดอยู่เสมอว่าเพิ่นส่งเราเรียนจบแล้วก็อยากตอบแทนบุญคุณเพิ่นแบบนี้หั้นนะ ก็เลยเอาล่ะมื้อวันเกิดเมื่อปี6เอ๊ย59บอกเพิ่นปุ๊บ ก็เลยโล่งอกปานยกภูเขาออกจากอกแล้วพ่อแม่ก็เลยว่า อย่าเฮ็ดแบบนี้อีกจักเทื่อเด้อเป็นหนี้เป็นสินหยังให้บอกเด้อพ่อแม่นี่พร้อมช่วยเหลือลูกเสมอ คัก คักดู <laughs> แล้วเพิ่นก็เลยถามว่าจะมีไผนำที่รู้ว่าตัวเป็นหนี้ เอื้อยอาย <laughs> นี่ก็เลยบอกเพิ่นไปเลยเด้ เอื้อยอาย บัดทีนี้แล้วก็แม่ก็เลยบอกว่าแล้วอายซอยเท่าใดซอย20,000แล้วแม่ก็เลยบอกว่าคัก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 สองพี่น้องสิเจ้านี่ จิตใจเด็ดเดี่ยวอีหลียอมเพิ่นว่าเก่ง แต่ก็อย่าเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อพ่อแม่นะเป็นห่วง มีอิหยังก็ให้บอกเด้อลูกเด้อ แต่แม่นี่ก็ดีใจนำได้เป็นเจ้าคนนายคน อดทนเอาคำเว้าคำจาหยังให้ระมัดระวังเด้อลูกเด้อหยังแบบนี้หั้นนะนั่นแหละ ได้เป็นเจ้าของร้าน ก็คือว่าระยะทางที่แบบผ่อนหนี้เข้ามานี่ หัวสิระเบิดไปอยู่ห้องเช่าส่ำรูหนูนี่แหละ <laughs> รวมตัวเข้าไปก็คือนอนเนาะ
อืมหมู่เพื่อนก็ไม่มีนะครับ
ไม่ได้แบบ บ่
อยู่ด้วยกันสองคน ตั้งใจทำงาน ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อน ไม่ได้ไปกินกับเพื่อน
มันต่างจากชีวิตวัยรุ่นคนอื่นทั่วไปได้
จนเขา อืม
คนอื่นเขาแบบเงินเดือนออกกินเล่นเที่ยว แต่เจ้าของนี่ อาหารหรูสุดเด้อ สุกี้ของโลตัสไปซื้อผักกับซื้อหมูมาต้มกินในอันหม้อแดงๆนะหม้ออะไรกระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้า
หรูสุดแล้วหมูแพ็คหนึ่ง79 บาทผักอะ เท่าไหร่อะ39 บาทน้ำซุปก็ใส่รสดีโอ้ยเลิศแท้กินกันสองคนแซ่บสุดตอนหันนะ แต่แบบถ้าเล่าเรื่องแบบนี้แบบเล่าในวงเล่าบัดใดแบบนี้ ให้ใด ให้ตลอดใดเพราะว่าแบบ ผ่านจุดที่แบบว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์แห้งๆอยากกินข้าว อยากกินอะไรวะโอ๊ยไม่ใช่หรอก แบบอยากกินอาหารหรูๆแน่กับบ่อยากซื้อเพราะเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นแบบนี้หั้นนะเก็บเงินข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนไปเฮ็ดงาน ข้าวเหนียวหมูปิ้งกลับมากะกินปลากระป๋องเนาะเพราะว่าหุงข้าวกินกันเอง กินปลากระป๋อง
เออ อยู่ร้านมันจะมีแม่ค้าหาบของขาย
ขายถุงละ 10
กับข้าวก็มีถุงละ10 บาท เนื้อแห้ง ซุปหน่อไม้ปลาร้าสับไข่ต้มอะไรประมาณนี้นะ
กินแบบ
แถวบาร์
50-60 บาทก็อยู่เด้ เพราะว่า ประหยัดเด้ซะเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นมีความรับผิดชอบสูง คิดว่าแบบว่า ตกปากรับคำแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้แบบนี้หั้นนะ เส้นทางการเป็นเจ้าของร้านหั้นนะ กับประมาณนี้แหละอันนี้ยังเล่าบ่หมดเล่าคร่าวๆเล่าแบบ พอให้รู้จักเนาะว่า พวกแอนกับพ่อน้องเอวาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านแต่ไม่ใช่แบบพ่อกับแม่ซื้อร้านให้หรือว่าแบบเป็นธุรกิจที่สืบทอดหรืออิหยังจั่งใดนะคะ เป็นธุรกิจที่ลงทุนเองทำเอง ผ่อนเองทุกบาททุกสตางค์เป็นหนี้เพิ่นค่ะ ไม่ได้มาแบบว่า เป็นของพ่อของแม่บ่แม่นค่ะ ลงทุนเองทำด้วยกันช่วยกันผ่อนทุกอย่าง แล้วแอนจะมาเล่าว่าสเต็ปการใช้ชีวิตของแอนแต่ละปีแต่ละปีแอนวางแผนอหย่างจังไดเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็คือ มาเล่าให้ฟังว่า เส้นทางเป็นเจ้าของร้านมันเป็นจังได นั่นล่ะแล้วอีกอย่างก็ นี่ได้สะกักโต อุ้ย กักตัวเห็นไหม เห็นไหมนี่ กักโตลวกเส้นข้าวปุ้น กักตัวยังไง ให้ได้กินของแซ่บๆอันนี้ขนมจีนอบแห้งนะคะ
เออ
เห็ดปากจุลูนี่ของแท้เด้อแกเห็ดปากโปโปบ่แม่นนะคะของปลอมอันนี้เห็ดปากจุลูนี่ของแท้ ขนมจีนอบแห้งอันนี้ไม่มีน้ำยาอ่ะดูก่อน อบแห้ง อบแห้ง อันนี้25 บาท4ห่อ100ส่งฟรีอันนี้อบแห้งนะคะนี่สีน้ำตาลนี่คืออบแห้งอ่ะถือค่ะช่วยกัน
อ่ะถือถือถือ
ส่วน
เอาเห็นหน้าป้าอาย
สีเขียว เช่นเดิมค่ะ เห็ดปากจรูนี่ ของแท้ อันนี้คือ 35 บาท 3 ห่อ 100 น้ำยากะปินะคะ สำหรับคนที่เขาไม่กินปลาร้าก็มีน้ำยากะปิ เนี่ย หลายเด้อ
อันนั้นอะไร น้ำยาอะไร
ไผบ่แซ่บ อายแซ่บ <laughs> เอ้ย บอกแล้วก็ได้ บางคนก็บอกว่าแอนคืออาย หลับตาฟังเสียงก็คือพี่อาย ไผบ่แซ่บ อายแซ่บ
เอา คนเขาก็รอฟังอยู่นี่น้ำยาอะไร
อันนี้น้ำยาปลาแดกค่ะ น้ำยาปลาร้า
น้ำนัว
สีส้มๆ นี่ก็คือข้าวปุ้นน้ำนัว น้ำปลาร้านะคะ 35 บาท 3 ห่อ 100 ส่งฟรีค่ะ อันผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวแอนสิทิ้งอัน LINE ID ไว้แล้วก็แอดสั่งได้เลยนะคะ แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บตายคืน แซ่บกระเดี้ยกระดอ ไผบ่แซ่บอาย <laughs> กักตัวยังไงให้มีของกินแซ่บๆ กักตัวแบบแอนนี่ ลวกเข้าไป ข้าวปุ้นน้ำนัวปลาร้าใหม่ก็ทื่นเข้าไป ถ้ามันบ่พอค่ะ แซ่บอีหลี อุดหนุนหน่อยนะคะ อุดหนุนหน่อยนะคะ สินค้าจาก KPP Channel ค่ะ
เพิ่นมัวแต่พูดเขากินหมดแล้ว
เออ กินเลย กินเลย อร่อย อร่อย มีตำบักหุ่งอีกเยอะแยะ โอ้ย มันบกหมดแล้วนะคะ
อะไรบ้าง
มันต้องใส่มือ อย่าให้เขาเด้อ บางคนแบบว่า อุ้ย กินบ่มีมารยาท ใส่มงใส่มือ มันเป็นข้าวปุ้นซาวค่ะ ต้องใส่มือซาว แนวมันแซ่บเนาะ แนวใดก็กินไปโลด เข้าปากก็เป็นของเฮา เลยด้วย อร่อยจริง อร่อยจัง กินกับหอยปังหอยนา คิดฮอดป้าอายเด้ เมื่อใดสิครบ 3 เดือน เพิ่นบอกว่า 3 เดือนเพิ่นสิมาเมืองไทย เล่าเรื่องชีวิต เล่าโดนบ่ได้ อยากไห้ อยากไห้ย้อนหยังวะติ ย้อนแบบคิดถึงตอนที่เฮาทุกข์มาได้หั้นนะ มันแบบว่า โอ้ย คือผ่านจุดนั้นมาได้วะ โอ้ย <laughs> อีหลี แอนเป็นคนที่เว้าเรื่องชีวิตบ่ได้ อยากไห้ ไม่ใช่คนเก่งนะคะ แต่ว่าเป็นคนสู้ชีวิต ครอบครัวแอนสิโชคดีอย่างหนึ่ง คือเกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจนมาตั้งแต่เด็ก พอใหญ่มาแล้วก็เลยแบบ แบบว่ามันต้องฮึดสู้ มันต้องแบบมีแรงผลักดัน มันต้องแบบว่า เฮาต้องดีกว่าเก่า เราต้องทำให้ได้ อหย่างประมาณนี้หั้นนะ แต่ก็ทำได้ ผ่านมาแล้วแบบ แอนเป็นเจ้าของร้านตั้งแต่อายุ 24 24 25 เป็นเจ้าของร้าน ตอนนั้นมีหนี้ล้านกว่าก็ถือว่าเก่ง เก่งมากๆ ผ่อนได้สำเร็จ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ มากินข้าวปุ้นให้เบิ่ง มากินหอยนาให้เบิ่ง แล้วก็มาฝากสินค้า ป้าอายมากินด้วยเลยนี่ ไผบ่แซ่บ อาย <laughs> แซ่บอีหลี จริงจัง สั่งไปชิม สั่งไปทาน บางคนแบบใจบุญใจกุศล ช่วงโควิด แบบว่าช่วงนี้ประชาชนคนไทยช่วยเหลือกัน บางคนเขาสั่งไปนะคะ เขาสั่งไปแจก เฮ็ดเป็นถุงยังชีพนะ เพราะว่ามันบ่บูดบ่เน่า มันสั่งไปแล้วมันเก็บได้นาน เฮ็ดไปเถอะค่ะ แนวใดแนวมันได้บุญเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ แม่แอนกับพ่อน้องเอวา ขอลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย